โอ้ยหลับอีกแล้วไอ้ห่าเนี่ย โอ้ยจะถึงแล้วพวกมึงตื่นได้แล้วโอ้ย ถึงแล้ว
เออ
เอาเฮ้ยเก้าเลยเก้าไอ้เก้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เฮ้ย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 
มึงหลับในโอ้โหเก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
กูกูกู
ชิบหายละ
กูกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่ข้างหลังมึงกูอยู่
ขาย
มึงหลับในขนาดนั้นเหรอเออกูก็เข้าใจแหละกูก็เกือบหลับในแหละ
ตรงนี้
แม่งหลับกันหมดเลยเนี่ยกูขับอยู่คนเดียว
มันเดินทางมันไกลอ่ะ
ไปถึงต้องหาที่นอนแล้วล่ะ
คุณก้าว คุณก้าวครับกรุณาใจเย็นๆกรุณาใจเย็นๆ
เฮ้ยใจเย็น
นี่ที่ไหนเนี่ย
เราจะมาแคมป์กันที่นี่แป๊บนึง
ใจเย็นๆกูอยู่ข้างหลังมึงใจเย็นๆ
กุญแจรถดึงยัง
นะขอหยิบกุญแจก่อน โอเคได้ละ
ทีมกูบอกให้มึงกินเอ็มร้อยมึงก็ไม่กินไง
โอเค ไม่กินอ่ะโอ้ยกูอึดจะตายเนี่ยเดี๋ยวกูก็จะไหลตายเลยเนี่ย
<laughs> ใจเย็น
เฮ้ยเข้าค่ายลูกเสือแล้วพี่
ไม่ใช่ไม่รู้มันคือที่ไหนอะเห็นในเน็ตอะแต่มันก็เก่ามากแล้วนะ
เดี๋ยว ทำไมมันคุ้นๆวะเหมือนเคยเห็นในหนัง
บ้ามึงดูหนังเยอะเกินไปเปล่าเพื่อน
มึงดูมึงดูอะไรมาวะมึงดูอะไรมาวะ
อืม ซ้ายดีไปขวาดีกว่าชอบทางร้าย
โอ้โห
ไป
เออโหขวาใช้อับปีเลยเพื่อน
จอแป๊ะแป๊ะเหรอพี่
แล้วทำไมที่นี่ไม่มีคนเลยอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายดีกว่าไปไปดีบ้าง
อ้าว
งั้นไปขวาแล้วกัน
อ้าว
อ้าว
ไม่
ขวา
เฮ้ย
ดี
ร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่านี่
มันไม่ใช่ขวาร้ายซ้ายดีเว้ยเพื่อนมันคือขวาร้ายซ้ายอับปีเว้ยเหี้ย
แล้วไม่มีอันไหนดีทั้งที่เลย
อะไร
<laughs>
ทำไมต้องฉีกวะทำไมต้องพวกเราต้องฉีกวะ
นั่นสิเราเดินทางตรงก็จบไปนะ
ใช่ทางเมื่อกี้
เออเนี่ยเดินตรงนี้ไปเลยเนี่ยเดินไป
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เลย
แล้วเอ้ยอย่าโดนไอชิบ
อ๋ออ๋อ
ไอ้นัท
อ๋ออ๋อเหรอ
ไอ้แมวน้ำชิบหายเดี๋ยวมึงได้เป็นแมวน้ำของจริงอ่ะ
เนี่ยแมวน้ำ
เอ้ยเจอแคมป์แล้ว
รอด้วย
นู่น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 
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไปไปไป
จะวิ่งอ้อมหรือว่ายน้ำไปว่ายว่ายน้ำไปแล้ว
ไม่มึงมา
นั่งเดียว
กันเอาเรือ
ขึ้นมามันเป็นทะเลสาบนะเพื่อน
มึงจะว่าย
เอาเอาโอ้ย
ใจเย็นคุณสกาย
ไปเลยเหรอ
อ่ะมาแล้ว
ไป
โอ๊ย
ไ
เลย
เลย
ป
อ้าวอ้าวอ้าว
กายกดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงรับไปออก
อะไรเอ้ยอย่าชนดิเก้า
มาแล้ว
หาย
มึงอย่าหลับเลยมึงใจเย็นๆโอ้ดู
โอ้ยแล้วพวกมึง ไม่คิดจะขับให้กูเลยเหรอมึงให้กูขับตลอดเลยหาย่
เออใช
กูยิ่งง่วงๆอยู่
อู้จะเวลานอนนอนแล้ว
มา อย่าพึ่งทำบาร์บีคิวกินกันก่อน
เย้ อ๋อเหรออ๋อยังเหรอ
เออ
บาร์บีคิวเหรอ
มีอะไรกินไหม
กูมา
มีไหมอ่ะ
ไม่มาจริงๆแล้วพวกมึงมาแล้วนะ
เหนื่อยๆเนี่ยมึงไม่ขับเออ
เฮ้ยนี่มีน้ำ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 
เอ้ย มีน้ำ
มีแมวต้องมีโอ
เอ้ยอยู่น้ำอยู่น้ำหยุดโอ้
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวอย่าตีดิ
ย
เออใจเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวขอเดินดูอะไรสักพักหนึ่งก่อนเหมือนจะมีที่นอนให้อยู่นะ อ่าเอาด้านหลังนู่นอยู่ตรงนู้นเราไปเอาของมาเก็บด้านหลังก่อนก็ได้
ตรงไหนวะ
ใช่หรือเราเราจะนอนแคมป์ก็ได้นะเราจะอยู่สักสามวันอ่ะ
เฮ้ยเรานอนแคมป์ดีกว่าเพื่อนเราแบบว่าได้
เดี๋ยวนะ
feel อะใช่ไหมได้ feel อะ
เราอยู่กี่วันนะดีมเราอยู่กี่วันนะ
เออรู้แล้วแต่ สามวัน
สามวัน
สามวันสองคืน
เตรียมของมาสำหรับวันเดียวอะดิ
แต่เรา
เออ
อ้าว
คือนอนอะอะไรนะ
เฮีย
เบอร์
ฮะ
เตรียมเตรียมของมาแค่วันเดียว
จริงอ่ะ
กูเอากางเกงในมาแค่ตัวเดียวเองวันเนี้ย
เอา
สงสัยต้องคงต้องใส่กลับด้านแล้ว
เออ
กลับด้านใส่
อะไรวะเนี่ย
กลับตะเข็บอะกลับตะเข็บ
อ่ะงั้นงั้นทุกคนไปเก็บของข้างในในบ้านก่อนก็ได้
มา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 
ในเดี๋ยวเราค่อยนอนในแคมป์เอา เผื่อแบบถ้าแคมป์ยุงเยอะเราก็นอนในบ้านหลังนี้แหละ
เออใช่กำลังพูดถึงเนี่ยถ้าแคมป์ยุงเยอะก็มีซอสเฟลไหม
เนี่ย
<chuckles>
เขาไม่ได้จ่ายเพื่อนเขาไม่ได้จ่ายแต่ที่นี่มีมีแค่สี่เตียงอะนะแต่ก้าวมันคงไม่นอนบนเตียงได้แหละ
อ๋อ โทษที แต่ถ้าสปอนเซอร์เข้าก็ดีนะครับผม
มา
อะอะไรนะ
ฮะฮะ
ฮะ
ไอ้ก้าวมึงนอนบนนี้ได้ใช่ไหม
ไอ้ก้าว
อ่า
ไหนโชว์
มึงมานอนมึงมึง
เนี่ย
โชว์สักหนึ่ง step
ไอ้ก้าวมึงต้องนอนบนเก้าอี้กูแล้วแหละจริง
เนี่ยก็นอนเนี่ย
อ๋อนอนตรงเก้าอี้ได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 ้
นอนอย่าง
ๆมึงมานอนบนเก้าอี้กูแล้วแหละ
ส่วนไอ้แมวน้ำก็นอนบนตู้เย็นโอเคไหมพวกกูนอนตรงเตียงนี้สี่คน
โอเค กูจะนอนกูจะ
เออ
เออนั่นแหละแมว
ขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมึงไม่คิดจะขัดขืนเนี่ยเหรอมึงคิดจะแบบเออนอนกูนอนตรงนี้นอนข้างๆไม่โอ้โห
โอ้ย ไม่ไม่ ยิ้ม
อ๋อ
ตายแล้ว
ยิ้ม
ไม่ใช่
มึงมึงก็โหดร้ายไปให้แมวน้ำมันนอนตู้เย็นนี่มันนอนตรงนี้เลยเพื่อนเออ
ฮะ ไหน
กูนอนหน้าบ้านเลยกูไม่ใช่หมา
นอนตรงนี้
อ๋อนี่ไง
เออเนี่ยที่พร้อมเลย
อ๋อกูกูนอนเป็นคนยามเลยอะไรเนี่ย
เออ เอ้ยแต่ทุกคนไม่สงสัยเหรอวะ
ตื่นมาเยี่ยม
อะไรวะ
ว่า
มันทำไมมันมีแต่พวกเราวะแคมป์มันก็ตั้งใหญ่
โอ้พี่อย่าลืมในนี่กลางป่าใครเขาจะมานอนใน
เออว่ะ
ยิ้ม
ป่ากัน
นี่มัน
เออ
ยิ้มมึงช่วงนี้ช่วงโควิดเพื่อน
ก็พวกเราไง
เออวะเนาะโควิด
เออ
เออ
แล้วทำไมอย่างนี้ตำรวจไม่จับใช่ไหม
แล้วทำไมเราไม่
หืม
เออว่ะตำรวจอะ
จับจับอยู่กูซัดแม่งเอาดิ
ใจเย็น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 
โอ้ ใจเย็นๆใจเย็น
โอเคพักเดียวนะ
ใจเย็นใจเย็น
นั่นตำรวจ
ๆนั่นตำรวจนะ
เอางี้ มันก็เบอร์เบอร์กูอยากกินนะกูหิวไม่ได้กินอะไรแต่เช้าเลยอ่ะให้กูขับอย่างเดียวพวกมึงอ่ะทำให้กูกินหน่อย
ก็ปิ้ง ก็ปิ้งไส้กรอกไว้อยู่อ่ะไม่เห็นเหรอ
โอ้ใช่ตรงแคมป์อะไปดิ
เอาไปเดี๋ยวไป รออะไรก็ไปสิ
เดี๋ยวใกล้
อ๋อไปสิ <chuckles>
ลูก กินแต่ไส้กรอกชิบหาย
อยากกินไส้กรอก
จะใกล้ศอกอะเอาไหม
แม่งเอ้ย
อยากกินไส้กรอกอุ้ย
ว้าว
เฮ้ยไม่เอา
อ่าเย็บ
ปวดหัวเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวแต่มันแปลกๆนะเราไม่ได้จุดไฟนี่
ทำไมสิ เออแล้วใครจุดไฟอะ
เออว่ะเฮ้ยพี่อาจจะเป็น
แสดงว่าต้องมีคน
ของไทยอ่ะ
แบบ ระบบ auto ก็ได้
เฮ้ย นี่เปล่าไฟเก๊เปล่ามันอาจเป็นไฟ
ออโต้พ่อ
เอาแก๊ส
ไฟ
เก๊ก็ได้อุ้ยเหี้ย
เปล่า
เจ๊อะไรล่ะ
เก๋เลยดิ
ร้อนไหมล่ะเออ
โหโอ้โห
เอ้ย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 บอยเมื่อกี้กูเห็นขออีกทีดิ
โอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อสาธิตใช่ปะ
อะไรของ
อ่ะใช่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 สาธิตสาธิต
คือ อ๋อสาธิตอ้าวอ้าว
อ้าว
อ่ะ
อ่า
เนาะ
ไอ้ก้าวอ้าว
แล้วจะจุดอ๋ออ๋ออ๋อ
ไปไปไป
ลงน้ำไปลงน้ำไปลงน้ำไปลงน้ำ
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำลงน้
ลงน้ำ
ไปไปลูก
ำลงน้ำลงน้ำลงน้ำลง
ถ่ายรูปถ่ายรูปแชะ
เออ
อ๋ออ๋อ
โอ้โหโอ้โห
เอาเอา
โอ้โห
เอาเอามึงลอยได้เอาเอาเอา
โอ้ โห โอ้โหโอ้โห
บอยมีพลังจิต
อ๋อ
อ้าว
เฮ้ยทุกคนโดนเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่เร็วเซลฟี่เซลฟี่อยู่แคมป์อยู่แคมป์
ไหนเซลฟี่สักทางสักที
เผื่อเราเป็นอะไรไปขึ้นมาเดี๋ยวตายขึ้นมาเดี๋ยวจะได้รู้คนอื่นจะได้รู้ว่าเราอยู่นี่มา
เออ เออ
โอ้
มาเซลฟี่เซลฟี่มา
โห
อืม
มองกล้อง
มามา
มองกล้อง
สามสองหนึ่ง
สอง หนึ่งทีม
แชะ
ย
เกย์
ี
เย้
เอผ้ามึงนี่เดี๋ยวกูมีกล้องอีกตัวหนึ่งใครอยากถ่ายรูปก็เอาไปอ่ะไอซอสเออ
ยี เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
มึงเป็นตากล้องอยู่แล้ว
ระวังลงไฟระวังลงไฟ
แล้ว เอาที่ตั้งบ้องมาปะ
เอ้ยไฟไฟไฟ
ลงลงไป
ดิมเดียวที่ตั้งบ้องมาปะ
สักแคะ
ตั้งบ้องเหรอไม่ได้เอามาดิเดี๋ยวหาไม้ถอดอ๋อกล้องกล้องอ๋อโอเคโอเค
เออว่ะ ตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้อง
แล้วมีหม้อมาไหมอะมีหม้อมาไหม
หม้อ
เฮ้ย
หมายถึงหม้อ
ก็มีอยู่นะอยู่หลังบ้านเฮ้จะมีที่ไหนล่ะมีแต่หลังสตูเราหลังบ้านนี่ไม่มีหรอกเออ
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วมีหม้อ
แล้วเดี๋ยวพี่หลังประตูเรามีด้วยเหรอของพวกเนี้ย
แล้วมีใบป่ะมีใบป่ะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
เออ
กูหาที่นอนก่อนแล้วกันฮะ
ทีม ทีม ทีมแล้วใบพวกนี้เด็ดตามเด็ดตามใบพวกนี้ได้ป่ะแล้วเอามามีหม้อเรียบร้อย
มันคือยามันไม่ใช่ใบนั่นไง
ไอ้เนี่ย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 
ไหนไหน
เอาไป
อ๋อใบไม
ไหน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 
มันมันเป็นสมุนไพรเออกินแบบเวลา
้
อ๋อ
เป็นแบบเราไม่สบายอะไรเงี้ยใบไม้เนี่ยช่วยเราได้
อ๋อ
อ๋อ
เออ
มันต้องทำยังไงมันต้องทำไงอ่ะ
อะไรพี่
มันไม่รู้เหมือนกันนะกูไม่ได้เรียนมา
ช่วยให้ลอย ช่วยให้ลอย
กูรู้แต่ใบอย่างเดียวอ่ะ <laughs> จะช่างมันเถอะ
ใบใบใบมันมีกี่แฉกนะมีกี่แฉกนะ
เอาไปนว่านั่งเถอะนั่งนั่งนั่ง
<laughs>
นั่งเถอะ
คือเรามากันแค่นี้ก็มันก็รู้สึกปวดหัวตายห่าอยู่แล้วถ้า
โอ้ย โอ้ย
ลองคิดสภาพเอาพวกมันมาด้วยจะเป็นยังไงวะ
โอ้
โอ้
เนี่ยเล่นสงบนะ
แล้วพวกมันเป็นแล้วพวกมึงสองคนไปนั่งอะไรติดกันวะเนี่ย
เล่น
เขาเรียกว่าคู่กันสองคนเนี้ย
นี่เป็นอะไรหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วมึงแล้วไม่แล้วมึงดูไอ้ก้าวดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> คนเดียวอโลน
โอ้โห
หัวตี้ไงหัวตี้
อ่ะกูนั่งเป็นเพื่อนก็ได้อ่ะกูนั่งเป็นเพื่อนก็ได้อ่ะ
ข้ามึงดูหว่าเหวจังอะมึงดูหว่าเหวจังอะก้าว
เล่นโดด
โอ้
ก้าวถอยเลย ก้าวถอยเลย
เอาแล้วทำไมกูเป็นโดดเดี่ยวคนเดียวไม่ได้อยู่ข้างๆคุณสกายนี่แหละดีสุดละ
ถอยแรงถอยแรง
แล้ว
เออ
ใครจะกินเบียร์ไหม
เออไม่มี
เฮ้ยเตรียมไว้ด้วยอ่ะ
ใส่ดีนะ
กูกูเตรียมมาตอนระหว่างขับไม่งั้นกูหลับแน่นอนใครจะกินไหมเหลือครึ่งแก้วนะ
เออมึงเตรียมมาด้วยเหรอ
โอ้คือแก้วบอยจัดการเลยเคลียร์เลย
ฮะ โอ้โหเนี่ย บอยจัดการดิจัดการดิ
กูไม่เอา กูเมาไม่รู้เมาแล้วให้ให้นะให้แมวน้ำให้แมวน้ำแมวน้ำ
อ่ะแมวน้ำเอาไปซะ
อุ้ยอีกแล้วเหรออ่ะได้
เออ
ผู้
พี่ผมไม่อยาก
โอ้
เคลียร์
โอ้ดูดู
พี่ผมไม่อยากกินเบียร์
เหรอโอ้เหรอโอ้
ไม่อยากกินเบียร์
อยากกินอะไร
อยากกินตีนมากกว่า
อยากกินเลย อ้าวทุกคนไปกระทืบ
โอ้โหโอ้โห
อ่ะได้
ลุย
ผมเล่นผมเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลก
เสียงอะไรวะ
ใครตดอ่ะ
เสียเลยพี่
ๆอ๋อไม่มีหรอกมั้งคิดไปเองแหละ
อ้าว
เออ
ไอ้เมื่อกี้เสียงเสียงสกายตดที่มึงเรียกเสียงแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย ก็แย่แล้ว
เออใช่
สกาย
ไม่เคยตด
ใช่
มึงตดเหรอ
บอยตดบอยโทษมาอย่าเอามั่ว
เฮ้ย ขอโทษกูดิอย่าเดินหนีแล้วนะ
โอ
อ่าเอาเอางี้มีใครที่แบบยังไม่ง่วงบ้างอ่ะ
้
มีไหม
โอ
ก้าว้แน่ๆ
เอากับกูเนี่ย
ก้าวแน่
หลับในไปแล้วตอนขับรถอ่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวก้าว
กูเพิ่งหลับไปเมื่อกี้นี่เอง
ก้าวซ้อกับอ่าแมวน้ำไปลองไปเดินดูแถวนี้แล้วกันเผื่อเผื่อไปเจอใครอะไรเงี้ยชวนเขามาอันนี้งั้นเดี๋ยวผมสามคนนอนก่อนแล้วกัน
ๆเออ เออได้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  ได้ โอเคโอเค
หรือพวกมึงจะไม่นอนก็ได้นะแล้วแต่พวกมึงก็นั่งนี่ก่อนก็ได้กูขอนอนก่อนกูไม่ไหวแล้วกูไม่ได้นอนเลย
ไปถ่ายรูปดีกว่า
โอเค
เออโชคดีระวังตัวด้วย
ไปด้วย
ไปไปไป
ขอให้อยู่รอดปลอดภัย
เข้าใจแล้วนั่งอยู่นี่ก่อนแล้วกัน
เอองั้นกูนอนก่อนนะมีอะไรปลุกด้วยเด้อ
นั่งอยู่นี่ เออโอเค
โชคดีโชคดี
ฝันดี
เออฝันดีฝันดีเออกูจะได้นอนไหมเนี่ย
เออเออฟันดีฟันดี
เออเออฝันดี
ฝันดีฝันดีฝันดี
เออกูจะกูจะเฟดดาวแล้วเนี่ยชิบหายแม่งเอ้ย เฮ้ย กี่โมงวะ เอาเฮ้ยตายแล้วเหรอ ไอ้บอย ไอ้บอย คุณสกาย เฮ้ยโอ้โหไม่ตายแล้วคุณสกาย
นะ
เฮ้ยตกใจตื่นอะไรแบบสะดุ้งเนี่ยตกใจหมดเลย ไอ้บอย ใส่เกราะฟาดหัวแม่งไอ้บอยตื่น
หลับให้สบายนะบอยปาเราแบกศพไปไปไปฝังกันดีกว่า
โอ้บอย บอยเอ้ย
โอ้ถือแท่งด้วย
เอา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 
อะไร
ฝันว่าจับอะไรเนี่ยเพื่อนมึงฝันว่าจับอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอา โอ้
กูเริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะ
อะไร ทำเต็มมือกูเลยอะไรเนี่ยฮะ
เริ่มจิ เฮ้ยเดี๋ยวนะที่
อะไรมีอะไร นอนอยู่เนี่ย
ไม่กูตื่นแล้วไงตาสว่างแล้วไม่กูตื่นมารู้สึกแปลกๆมันตีสามแล้วรู้สึกแปลกๆอ่ะ
เนี่ยมาปลุกกูทำไมกูนอน นอนที่เตียงกูดีๆเนี่ย
ไอ้พวกมันหายไปไหนมันไม่กลับมาสักที
อ๋อ
อืม
แล้วกูนอนอยู่กูได้กลิ่นอะไรไม่รู้เหมือนกลิ่นเน่าๆเหมือนกลิ่นตีนใครอะ
ตีนกูเนี่ยแหละ
เฮ้ยทุกคน
ฮะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยช่วยกูก่อนช่วยกูเออ
อะไร เอ้ามึงก็เข้ามาสิเอาเข้าไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนตามมานี่เร็ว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 
อะไร
เหรอ
เร็วเร็วเร็ว
มีอะไร
เร็วเร็วตามมา
เดี๋ยวไปตามคนอื่นก่อนคนอื่นยังไม่มาเลยไปพวกเราไป
เออมันอยู่ที่นี่มันอยู่นี่หมดเลยตามม
อะไร
ไม่กูเพิ่งล้างหน้าก่อนได้ไหมกูเพิ่งตื่นอ่ะ
า โอ้มึงอย่าเพิ่งล้างอยู่
เอาเอาใจเย็นอย่าเพิ่งต่อยกันใจเย็นใจเย็นอะไรมีอะไรเนี่ย
นี่ เร็วเฮ้ยมันเกิดเรื่องแล้วไอ้สองคนนั้นมันเจ็บมันบาดเจ็บมันโดนใครไม่รู
อะไรอะห้ กล้มมันก็ชุบปูดรักษาดูแลกันยังไงวะเนี่ย
มัน มันไม่ได้ล้มมันโดนตี
โดนตีก็แค่
บ้านอย่างนี้แหละเออ
เออมันทะเลาะวิวาทอย่างนี้เรื่องปกติเออ
มันไม่ใช่ตีอย่าง มันไม่ใช่หรอกเราบีมาไอ้คนตีมันใส่หน้ากากมึงหยุดพูดก่อน
น้ำก่อนที่จะตื่น ต่อยถ้ากูหายมือเลยที่หาย
เอาใจเย็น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 ใส่หน้ากากวันนี้วันฮาโลวีนหรือเปล่าเอ้ยก็ไม่ใช่นี่หว่า
จี เออมันใส่ มันไม่ใช่วันวานาวีนมันใส่หน้ากาก
หน่วยอันบุหรือเปล่าหน่วยอันบุมาหรือเปล่า
วันบา
มันไม่ใช่หน่วย
กูว่ากูดู เอากูว่ากูดู
มันคนละเรื่องละดี
เออกูว่ากูดูนารูโตะมากไปแล้วว่ะ
น่าจะใช่คากาชิตายรู้รู้ป่ะ
เฮ้ยตามมาก่อนเดี๋ยวเพื่อนเราจะตาย
อ่าได้สกายสัตว์เอ้ยมึงกูจะฆ่ามึงตอนนี้แหละ
โอ้ยโอ้ย
จะฆ่ามึงกูไม่เป็นกูจะเป็นเจสันฆ่ามึงนี่แหละ
มึงตามมาก่อนก่อนที่ไอ้ก้าวมันจะตายเร็วๆ
อ่ะอะไรนะ ไอ้ก้าวเป็นไรอ่ะไอ้ก้าวมันดูตัวเองได้มันเป็นทหารอู้
เออมันโดนฟาด มันมันไม่ใช่อย่างนั้นมึงตามกู
อย่างมันเนี่ยน่าจะตาย
จี มึงเชื่อกูจี
เออ
อ่ะเถียงกันอย่างนี้มันตายพอดีอ่ะไปดูก็ได้ไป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 
มึงมาเร็วๆเจอนาเด็ดมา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 ดูดูดูทางนี้
ต้องเป็นเครื่องอะไรวะดิ
เร็วๆสิเร็วๆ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 มี
ทางนี้โอ๊ยโอ๊ยมึง
ว่ามันเครื่องอะไรวะ
อะไรล่ะ
เออมึงมาดูเหี้ยมันอยู่ในนี้
เออว่ะถ่ายคลิปแกล้งกูเนี่ยไอ้ซอสเอากล้องกูไปด้วย
น่าจะใช่
แน่
เฮ้ยมันไม่ได้เฮ้ยไม่ใช่อ่ะมึงมาดู
แน่เลย
นี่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 
อะไรอ่ะ ข้างหลังนี้เขาล็อกไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ล็อกพวกกูแหกไม่ใช่
เออ
เอาเอาหลังนู้น
หลังนู้น
เอาเหรอโทษที
โอ้โหดิมึงดูดิเนี่ยมึงดูเนี่ยเนี่ยมึงเข้า
หลัง เฮ้ยนี่มันสตีฟ
ไม่ใช่
ก็ปกตินี่
มึงดูในห้องนี้ดิมึงดูมึงดู
โหเลือด ไอ
เฮ้ย
เหี้ย
แมวน้ำเมนแตก
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ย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 เฮ้ย
อะไร
มึง
อะไรอะไร
เก้าไอ้เก้าไอ้เก้าตายแล้วเหรอเก้า ไอ้เชี่ยเก้าตายแล้ว
ไอ้ก้าว
ขอเวลาแป๊บนึงเอ้ย
อ้าวสวัสดีเก้า
อ้าวยังไม่ตายเหรอ
อ้าว
อ้าวเป็นไงเพื่อน
อ้าว
แต่ก่อนนั้นไปดูเอ็นออก่อน
สบายดีไหม ไอ้จอร์ดไหนวะไม่มีไอ้
เฮ้ย
อ๋อ
จอร์ด
ไอ
มึง
จอร์ดไหน
ซอส
ไม่มี
ไอซอสมันบอกว่าไอซอส
อ๋อไอ้ซอส
มันอยู่กินไปดูมันก่อนกูไม่เป็นไร
เออใช่เหี้ยไอ้ตอนอยู่ข้างล่าง
เออไอ้ไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้แมวน้ำมานี่ก่อนมึงไปอุ้มอุ้มอุ้มไอ้ก้าวออกไปก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ไอ้ก้าวมานี่มานี่มานี่มึงมึงมึงลุกขึ้นมามึงลุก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 สิอ๋อเฮีย
มาลงมาก้าวลงมา
อ๋อ
ลุกไม่ได้อีกโอ้โห
อ๋อ
เอามาไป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 
เฮ้ยเราเราอย่าไปกลัวมันก็แค่โจรกระจอกเราหาของอะไรไปฟาดมันดีกว่า
ไปไปไป
อ่างั้น
เอาหัวไปไหม
กายลงไปกับกับดีมแล้วกันเดี๋ยวกูดูไอ้ก้าวกับแม่น้ำข้างบนเอง
อ่ะ
ไปไปไปเลยไปเลย
ไม่มาดูด้วยกันเนี่ยชิบ
อ่า
โอ้
หายไอ้ซอสเลยนุ้ย
เดี๋ยวอย่า อย่าดูอย่าดู
ยิ่งปวดขาอยู่เพื่อนกูปวด
เออนะลงลงมาเหอะแต่กูมีแค่กุญแจที่จะแทงมันได้
อย่าดูไอ้ก้าวให้
โอ้โห
ไม่เป็นไรมีขวดน้ำปลาใส่หัวได้
แล้วจะตาย
เยี่ยม
ปลาใส่หัวบอย
พวกมึงลงไปดูเลยอย่ากูดูไอ้ก้าวเอง
เฮ้ยมันเป็นถ้ำเหรอเฮ้ยเอา pickaxe มาไหมจะได้ขุดเหมืองหาแร่หาเพชรหาเงินมา
เออน่าสนใจอาจจะมีกล่อง
มันใช่เวลาไหมไปดูไอ้ซอสก่อนไหม
อ๋อเหรอซอสไหนวะอ๋อซอสน้องเราโทษทีอุ้ยเชี่ยไอ้ซอสนี่อะไรอ่ะเฮ้ย
เออ เออทำไมคุณคุณจังวะ
คอหัก
ไอ้ซอสซอสตื่นเฮ้ยคอหักชิบหายละ
โอ้ดีเจ็ด
อุ้ยเฮ้ย
โอ้สวัสดีครับ
หน่วยอันบูปะเนี่ย
อืม ก็
โอ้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 
ไอ้โอ้ยไม่ไม่อันบูแล้วกูจะอันบวบแล้วเนี่ยกูจะบวบแล้วเนี่ยชิบหายไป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 
เออรอด้วย
ตัวอะไรวะกูไม่รอแล้วคุณสกายโชคดีเฮ้ยมึงรออะไรเลยไปดิมันฆาตกรมาเชี่ย
เฮ้ยเกิดเลยเฮ้ยเฮ้ยลุกลุกไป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 
ไอ้บอกไว้เลย
ไปไปอุ้ยอุ้ย
ไปแล้วออกมานี่สิเร็วๆมึงจะรอให้ฆาตกรฆ่าหรือไงเอ้ยเลยไอ้ซอสอะไป
อุ้ย ไป
โอ้ยเดี๋ยวนะ
อย่าอย่าพึ่ง
แป๊บนึงเจสันใจเย็นขอเอาศพน้องกูมาก่อนแป๊บนึงโอเค
กู
เออ
ไป
ไปช่วยยกยกศพมา
โอเค ไม่นึงนะ
ไป
อ่านั่ง
ก่อน
ยกศพก่อนดิ
เดี๋ยว
โอเค
ยกศพ
เดี๋ยว
หาย
ยก
นั่งรอตรงนี้นะนั่งรอตรงนี้โอเคไปก่อนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวทานก่อนคุณเจสันนะ อ่านั่งนั่งเดี๋ยวนั่งจีบน้ำชากันก่อนเนาะโอเคอ่า
เอาเฮ้ยทิ้งกูคนเดียวเอายังไงจะเอาศพน้องมึงมาไหมเนี่ย
อ่ามามา เอาเอาเอาไปก็ไปเอาศพสิ
ไป เออไปเอาศพซี
เอา
โอ้โห
นี่คุณเจสันคุณคุณเจสันคุณมานี่ก่อนคุณเข้ามานั่งก่อนคุณมันเข้ามานั่งกันก่อนอ่ามามา
แล้วฆาต เออ คุณคุณเข้ามานั่งก่อนเข้ามานั่งด้วยกันก่อน
อ่ามามา
มานั่งจิบชากินกาแฟกันก่อนมา
อ่าเดี๋ยวนั่งจิบชากันอ่าเข้าไปกันครับผม
มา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 นั่งด้วยกันมานั่งด้วย
เออนั่งก่อนนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ก่อนเอา
เดี๋ยวนั่งตรงนี้แล้วคุณเจ
วางวางขวานลงก่อนวางขวานลงก่อนครับ
อ่ะมานั่งคุยกันมานั่งคุยกันมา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 
วาง นั่งอ่ะนั่งคุยกันดีๆครับนั่งจับเข่าคุยกันครับผมอ่ะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งคุยกัน อ่ะนั่งจับเข่าคุยกันมึง
อ่านั่งนั่งนั่ง
ไอ้ดีไม่ใช่ดี
ไอ้จอจี
อ่ะอะไรล่ะ
วาย
ตรงนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันห้องนั่งเล่นต้องห้องส่วนตัวเขา
อ๋อเออใช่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 
อ๋อแป๊บแป๊บแป๊บเรียนเชิญไปห้องส่วนตัวครับคุณเจสคุณคุณชื่ออะไรนะครับ
ไป
อ้าว
โอ้ไม่พูดด้วยอ่ะ
หน้ากากฮอกกี้แหละไป
คุณเจสันครับพาไป
เออเออ
ไปนั่งคุยกันข้างในก่อนนะครับอ่า
ไปล่อ เอาไอ้ศพซอสมาดิ
เออ
ไอ้แมวน้ำไปคุยกับเขาหน่อยสิ
กูล่อให้เนี่ย
ไป
แมวน้ำไปคุยกับเขา
เออไปคุย
ก็ได้
หน่อย
เฮ้ยหาอะไรมาขังก่อนหาอะไรมาขังก่อนหาอะไรมาขังก่อนเอาลืมไปมันเป็นไอ้นี่นี่หว่าชิบหายเฮ้ยไอ้แมวน้ำออกมานี่กูล่อมเนี่ย
เอออย่าไปคุยให้อย่าไปคุยให้เดี๋ยวไปคุยให้ โอ้ โอ้โอ้เราเลย โอ้
ไอ้
อ่ะคุณเจ
เราเลย
ยี่มัน
สันครับเดี๋ยวไปเอาชาสุดพิเศษมาให้นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวรอ
เอาเฮ้ย หาย
รอใน
นะ
อ๋อได้แล้ววางแล้วนี่หว่าโชคดีอะไปแล้วมึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ฆาตกรโง่มึงก็ได้ไปแค่ฆาตกรโง่ตัวนึงเท่านั้นแหละ
แล้วส่งไปซอสอ่ะ
กูไปละ
แล้วศพตอนอ่ะ
ไอ้ซอสไปไหน
ไปแล้ว
หยิบศพไม่ได้ศพหนักเกิน
อ้าว
ลงลงลง
ไม่มีเวลาแล้วกูไปแล้วชิบอยมึงรอเลย
ไปแล้ ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอ
ไป
โอ้
ด้วย
ไปไป
โห ไปเร็วๆ
ไป
เฮ้ยมันมา
ไป ไป
มันมาแล้ว
เดี๋ยวนะ แล้วก้าวอ่ะแล้วก้าวอ่ะ
เอ้าเออว่ะ
เอาไอ้
ไอ้ก้าวอ่ะก้าวอ่ะ
ไอ้เก้าเก็บกูเห็นมันมันมันทิ้งก่อนไปแล้วรถแม่งไม่เอาเลย
มันมัน มันมันมันตามมันตามมันแล้วเดี๋ยวอุ้ย
ไปแล้วกูไป ไปสิ
แสดงว่าวิ่งไม่กลัวเจ็บเลย
โอ้ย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 เจ็บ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 โอ้ย กูไปแล้วกูไปแล้วกูว่าแล้วใครเป็นคนจุดไฟมึงนี่เองไอ้หน้ากากโอ้โหบินมาด้วยชิบหายโอ้โห
ไม่น่าใช่คนแล้วโดดขึ้นเรือก่อนแล้ว
กูเกิน กูโดนลงน้ำทะเลสาบเลยแล้วเอาขึ้นเรือขึ้นเรือใช่ขึ้นเรือ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปเออมันขึ้นเรือ
โอ้โอ้โอเคขึ้นเรือโอเคเดี๋ยวพาไปส่ง
โชคดี